ครับสวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ กับการมาจัดทำแหล่งน้ำ สำหรับเพื่อทำการเกษตรครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอในส่วนของการทำเกี่ยวกับเรื่องของบ่อน้ำซึม บางคนก็อาจจะเรียกว่าบ่อน้ำตื้น หรือบางคนก็เรียกอาจจะเรียกว่าเป็นบ่อน้ำซับนะครับ ว่ามันมีลักษณะอย่างไร วิธีการที่จะขุดวิธีการตัดสินใจว่าจะขุดบ่อน้ำซึม หรือจะขุดบาดาลดี ใช้วิธีอะไรในการที่จะตัดสินใจ วันนี้ผมมีคำตอบเบื้องต้นมาให้จากประสบการณ์โดยตรงของผมนะครับ แน่นอนครับที่ตรงนี้เป็นที่ที่อยู่บริเวณไหล่เขานะครับ เป็นเนินด้านบนนู้นนะ ด้านบนนู้นก็จะเป็นเขาก็จะเป็นเนินนะครับแสงอาจจะจ้าหน่อยนะครับ ก็จะเป็น slope ลงมาเรื่อยๆสำหรับของผมเองเนี่ยก็เรียกว่าอยู่ตีนเนินพอดีนะครับ ทำไมผมตัดสินใจที่จะทำการขุดบ่อน้ำตื้นครับ หรือขุดบ่อน้ำซึม หรือเราเรียกว่าการขุดบ่อน้ำซับ ผมตัดสินใจเพราะว่าแน่นอนครับ ผมอยู่ติดห้วยครับอ่านี่คือห้วยครับ เป็นห้วย ไม่ลึกนะห้วยตื้นๆนะครับ แล้วก็ที่นี่ก็เป็นอำเภอวิเชียรบุรีนะครับ วิเชียรบุรีที่ไก่ย่างดังๆนะฮะ ก็เป็นเป็นห้วยที่ที่พาดผ่านช่วงหน้าฝนเนี่ย น้ำก็จะมีแต่ช่วงหน้าแล้งเนี่ยน้ำไม่มี เราจะตัดสินใจอย่างไรว่าเราจะจะขุดได้หรือไม่ได้ แล้วมันมีน้ำหรือไม่อันนี้เราต้องบอกว่าเราใช้อ่าเรียกว่าดัชนี ดัชนีอะไร ดัชนีที่เกี่ยวกับธรรมชาติ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ตอนนี้ผมกำลังเข้าไปในป่าครับอ่า อ่ามดแดงเยอะมากนะครับนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ว่าดัชนีที่เป็นดัชนีธรรมชาติครับ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าถ้าเราขุดบ่อน้ำซึม หรือบ่อน้ำตื้นแล้ว มันจะอยู่อ่า นี่ครับ ตัวนี้เลยสำคัญเลย ถ้าคุณมีปุ๊บนี่ผมบอกได้เลย ไม่ต้องขุดบ่อบาดาลก็ได้ ขุดบ่อน้ำตื้นแทนนะ หรือขุดบ่อน้ำซึมแทน อ่า เห็นอะไรไหมครับ น้ำครับ ในห้วยเล็กๆเนี่ยยังมีน้ำ แปลว่าห้วยเนี้ยมีน้ำทั้งปีอ่านอกจากเห็นน้ำแล้วนี่นี่เห็นน้ำแฉะๆแล้วเนี่ย อ่า ไม่พอ ต้องมีดัชนีทางธรรมชาติอีกตัวหนึ่ง เห็นไหมครับนี่อะไรฮะ อ่าคืออะไรครับ บอนครับ ต้นบอน อ่าน้ำกลิ้งบนใบบอนรากบอนคอยชอนชัยมีน้ำอยู่ข้างใต้ขุดลงไปได้น้ำกินครับนี่ นี่บอน ต้นบอนเนี่ยมันต้องมีน้ำตลอดทั้งปีนะ ไม่นั้นมันไม่งอก แล้วมันไม่อยู่ด้วยนะเพราะนั้นจุดนี้ครับอ่า จุดนี้จุดตำแหน่งอันนี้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 ที่ที่ที่ของอีกฝั่งหนึ่งนะไม่เกี่ยวผมห้วยกั้นอ่านี่นี่ของผมอยู่ฝั่งนี้ของผมอยู่นี้ผมก็จะวัดจากห้วยตรงเนี้ยไปประมาณสัก ผมว่าสัก ประมาณสักสิบเมตรสักสิบเมตร แล้วผมจะขุดบ่อน้ำตื้น ขุดบ่อน้ำตื้นลึกกี่เมตร ขนาดบนผิวดินยังมีน้ำผมขุดประมาณสักห้าเมตร ใส่ห่วงคอนกรีตไว้ประมาณสักสิบห่วงสิบสองห่วงไม่เกินนี้ผมจะใช้แมคโครในการขุดนะ น้ำมีไหมสบายน้ำใช้ทั้งปีแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ว่าใช้แบบโอ้โหมากมายมหาศาลนะ ไม่ได้หมายความว่าจะใช้อย่างมากมายมหาศาล ใช้ในการทำระบบน้ำหยดเพราะผมกำลังจะทำอ่าสวนมะม่วงที่นี่ ดูในลำห้วยครับมีน้ำหรือไม่ ดูในลำห้วยครับว่า มีบอนหรือไม่หรือมีพืชน้ำที่เป็นแบบว่าเฮ้ยถ้าน้ำไม่ทั้งปีเนี่ยพืชน้ำชนิดนี้ไม่อยู่แน่นอน ถ้ามีดัชนีสองตัวนี้ ขุดเถอะครับ ดีกว่าขุดบาดาลบาดาลลูกเท่าไหร่ ต้องมีสี่ห้าหมื่นอุปกรณ์ครบนะอุปกรณ์ครบประมาณหกนิ้วเนี่ยต้องมีสี่ห้าหมื่นแต่บ่อน้ำตื้นเนี่ยเอาแมคโครมาขุดเนี่ยสักสองชั่วโมงสองชั่วโมงก็ประมาณสักสองสามพันนะครับห่วงคอนกรีตประมาณสักสองสามพันไม่เกินหมื่นใช้น้ำได้ทั้งปีแต่ มันเป็นแค่น้ำผิวดินนะครับเดี๋ยว ผมจะพาไปดูลูกที่ผมขุดไว้ปีที่แล้วอ่าเมื่อตอนปีที่แล้วผมขุดไว้ว่าน้ำจะมีลักษณะแบบใดเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับสวัสดีครับ สังเกตเห็นไหมครับว่ามันมีต้นบอนอยู่เห็นไหม มันมีต้นบอนอยู่นะครับอ่า มันก็จะเป็นลำห้วยมานะฮะอ่า เป็นลำห้วยธรรมชาตินะเป็นห้วย ไม่ไม่ไม่ลึกมากนะ ไม่ลึกมากหน้าฝั่งนี้เป็นไงฮะ มีน้ำครับ มีน้ำนี่คือดัชนีนะดัชนีในการที่จะบ่งบอกว่าเออมันมีน้ำหรือไม่มีน้ำเนาะแล้วก็มีต้นบอนนะครับเป็นลำห้วยมาเรื่อยๆนะครับแล้วผมก็เป็นไงฮะขุดจากลำห้วยนะจากลำห้วยเนี่ยเข้ามาประมาณ ห้าห้าหกเมตรนะครับนี่นี่ปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วผมขุดไว้อ่าผมขุดไว้เนี่ย ลึกนะเฉพาะความลึกเนี่ยอ่ารู้สึกว่า ประมาณ เจ็ดนะเจ็ดห่วงนะครับด้านบนอีกสองเป็นเก้าจริงๆว่าจะให้ลึก แปดอ่าให้ลึกแปดให้ลึกเก้าประมาณนี้แต่ว่ามันขุดขุดด้วยคนมันก็เลยมันก็เลยลำบากขุดไม่ได้นะฮะเพราะนั้นผมก็เลยวันปีนี้ก็เลยตัดสินใจว่าผมจะขุดโดยใช้แมคโครดีกว่านะครับ อันนี้น้ำนะ อ่า น้ำครับ ตอนนี้น้ำอยู่ลึกไหมครับ ถ้านับจากผิวดินนะ นับลงไปหนึ่งสองสองห่วงเกือบสามห่วงเพราะฉะนั้นตอนนี้น้ำน้ำอยู่ที่ประมาณสี่ห่วง นะน้ำประมาณสี่ห่วงคอนกรีตนะห่วงคอนกรีตก็จะสูงประมาณ อ่าผมไม่แน่ใจนะ สักสี่สิบห้าสิบเซนเพราะนั้นสี่ห่วงก็น้ำลึกประมาณสองเมตร นะสองเมตรประมาณเมตรแปดสิบถึงสองเมตรก็น้ำก็จะอยู่ระดับเดียวกัน น้ำจะอยู่กับระดับระดับเดียวกันกับน้ำที่อยู่ในห้วยเพราะฉะนั้นน้ำระดับนี้ครับเราสามารถที่จะทำทำการเขาเรียกว่าทำระบบน้ำหยดนะนี่ผมจะปลูกมะม่วงนะทำระบบน้ำหยดได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าผมวันนี้ผมจะขุดเพิ่มอีกอีกสองลูก ในระหว่างที่รถแมคโครมาเดี๋ยวผมจะถ่ายทำดูให้ดูถึงวิธีการขุดบ่อน้ำตื้นหรือว่าบ่อน้ำซึมนะครับ แล้วก็การลงห่วงคอนกรีตนะครับ ทะลักขลุยความมหาศาลแห่งความสุขครับ แนะนำประสบการณ์ของการขุดบ่อน้ำตื้นหรือขุดบ่อน้ำซึม สำหรับเพื่อนสมาชิกที่ติดตามกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการส่งต่อข้อมูลขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับ episode ต่อไปนะครับ การขุดบ่อน้ำตื้นโดยใช้รถแมคโคร คอยติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ